มันเหมือนเด็กเรียนน่ะ เด็กเรียนอยากลูกทุ่งอ่ะ
ถึงแม้จะพูดถึงโครงสร้างปัญหาทุกวันนี้ที่มันยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่มันยังพูดในเชิง positive ยังมีหวังถ้าเลือกพรรคก้าวไกลถูกป่ะฮะ
ส่วนใหญ่อะเราจะเห็นการหาเสียงเราเห็น vibe อะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นแบบความ hype ของประชาชน แต่ว่าอันเนี้ยมันเห็นความเป็นจริงอะ
สวัสดีครับ ผมสาครินทร์สุธรรมสมัยจาก ThairathPlus ครับ พรรคเพลย์ลิสต์ในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเพลงและพรรคการเมืองนะครับ วางความชอบไม่ชอบลงกันไว้ก่อนพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้ปี 66 นี้มีการแต่งเพลงมาเยอะแยะมากมายนะครับ เรายกขึ้นมาทั้งหมด 6 พรรคด้วยกัน วันนี้เป็นคิวของพรรคก้าวไกล
ชื่อเพลงว่าต้องก้าวไกล ทำไมทุกเพลงมันจะต้องเป็นแบบ
ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล เพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน ให้ไทยก้าวหน้า ต้องก้าวไกล ก้าวที่ทันสมัยอย่างมีอนาคต เพื่อคนไทย เพื่อประเทศไทย จะเอาแบบไหนอยู่ที่ใจของเรา ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล ชีวิตก้าวหน้ารอเราอยู่ไม่ไกล ให้ไทยก้าวหน้าต้องก้าวไกล
อันนี้คือแบบอะไรวะเนี่ย ก็ทำไปแคมเปญอะ
ตั้งนานมีแต่ความยากจน
พยายามแล้วนะ พี่เดาว่าเขาพยายามแล้ว
ประชาชนยังลำบากกันทุกที ใช้ชีวิตคุณภาพไม่ดี โอกาสไม่มีไม่เคยเสมอกัน ผ่าน8 ปีมีแต่ความล้าหลัง หมดความหวังรวยกระจุกจนกระจาย
ถ่ายจริง
ความเหลื่อมล้ำถีบห่างออกไป คงต้องกลายเป็นคนจนรุ่นใหม่อย่าปล่อยประเทศไทย
หนูว่าอันเนี้ย เล่าปัญหาจริงพี่
ถอยไปไกลกว่านี้
ลงพื้นที่อันเนี้ย
อันนี้พูดถึงเพลงนะฮะเราพูดถึงเพลงนะเราไม่พูดถึงพรรคนะเราฟังแล้วมีความอึดอัดเพราะว่าเอาเรื่องแรกก่อนเลยครับเรื่อง sound ดนตรีเนี่ย sound ดนตรีเนี่ยโอ้โหการ mixing การทำ balance สัดส่วนของดนตรีมันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนถูก compress ไว้อย่างเงี้ยฮะ ทั้งเพลงเลยเพลงมีหนักเบาใช่ไหมฮะ compress มันกดไว้เพื่อให้เพลงมันนิ่งแต่อันนี้มันเหมือนแบบกดจนอย่างเงี้ยฮะกดจนแบบมันบี้เลยฮะกดจนบี้เลยผลลัพธ์ของมันเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยกับเพลงร็อกเนี่ยมันอาจจะจำเป็นถ้าหยุดกดในพอดีถูกไหมสมมติกีตาร์เรามาอย่างนี้เรากดให้อยู่อย่างนี้โหมาเป็นก้อนเลยแต่ถ้ากดเยอะไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดความอึดอัดของคนฟังทันทีซึ่งเพลงนี้ในเรื่องของการ mixing sound แล้วผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ
เนื้อเพลงก้าวไกลเป็นเนื้อเพลงที่ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงนโยบายแบบไม่ได้เอานโยบายมาใช้มาเรียงจนเป็นคำพูด พูดถึงโครงสร้างพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น จะมีการถีบตัวของความเหลื่อมล้ำจะมีคนจนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยซึ่งถ้าถามว่ามันก็เหมาะไหมกับเอาเนื้อเลยเนื้ออย่างเดียวก่อนนะครับเหมาะไหมกับความเป็น identity ของพรรคอะผมว่าก็เหมาะนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้ต้องมาพูดถึงว่าจะต้องนโยบายยังไง แต่ให้พูดถึงว่าแก่นของมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็เขาใช้แก่นมาเป็นเนื้อเพลง ก็ถือว่าเหมาะดูเหมาะสมกับพรรคเขาดีนะครับ
มองแค่เพลงเนาะ <laughs> พอพูดก้าวไกลนี่เริ่มเกรงนิดนึงเพราะว่า เพื่อนๆน้องๆชอบกันเยอะ อันนี้เราพูดแค่เพลง เนื้อเพลงของก้าวไกลเนี่ยมันดูยังไม่ลงตัว มันดู aggressive นิดนึง ไป point ในเรื่องของ serious ซะเยอะ เช่นแบบไป point เรื่องของรัฐบาลที่แล้วลำบากโอ้ยเครียดเบื่อนู่นนั่นนี่ ซึ่ง just การมาของอะไรที่มันเป็นสาระหรือหนักๆมากๆอ่ะ มันต้องเคลือบ เอาของหวานๆอ่ะเคลือบหน่อย ตอนนี้คือเท่าที่ได้ยินอ่ะมันไม่มีความหวานเคลือบ มันไม่มีศิลปะ เคลือบอยู่เลย มันคือการ inform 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 ปลุกเร้าปลุกเร้าปลุกเร้า inform inform แต่มันไม่ให้จุดให้คนพัก คนฟังแล้วลื่นหู เหมือนที่บอกความเป็นเพลงสำหรับก้าวไกลความเป็นเพลงมัน ไม่ได้มากขนาดนั้น
คือพอหนูเห็น found footage ละเราจะเห็นว่าเขาจะ hype นักการเมือง แต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่า มันดูไปถ่ายแล้ว เหมือนทำจริงไม่รู้สร้างซีนหรือเปล่า แต่รู้สึกว่า มันอยู่กับความเป็นจริงดีพี่ มันปัจจุบันมั้ง
คือตอนเนี้ยผมว่าตัวเพลงเพลงเนี้ยสนุก สนุกเกิน MV ไปเยอะฮะ <laughs> เพราะ MV เขาซีเรียสไป ถ้าไม่มีน้อง ไก่ เนี่ยผมว่าการเขาอาจจะดูแล้วแบบภาพมันดูซีเรียสเกินไป เพลง beat มันแบบสนุกสนุกแล้ว positive ถึงแม้จะพูดถึงโครงสร้างปัญหาทุกวันเนี้ยที่มันยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่มันยังพูดในเชิง positive ยังมีหวังถ้าเลือกพรรคก้าวไกลถูกป่ะฮะ แต่ภาพ MV อ่ะมันแบบมันดูจริงจังมันเหมาะกับเพลงอีกจังหวะหนึ่งมากกว่าครับ
มันอยู่บนความเป็นจริงเว้ยพี่ อันเนี้ย มันจริงที่อยู่บนความเป็นจริงแค่นั้นเลย หมายถึงว่าแบบว่าไอ้สมมติขออนุญาตเปรียบเทียบอะเพื่อไทยอย่างเงี้ยเรา ไม่เรา ส่วนใหญ่อะเราจะเห็นการหาเสียงเราเห็นไวบ์อะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นแบบความ hype ของประชาชน แต่ว่าอันเนี้ยมันเห็นว่า เห็นความเป็นจริงอะ
ก้าวไกลมีเพลงอีกหลาย ๆ อันที่เขียนแบบนี้ ท่อน A จะ point serious ตลอดลองไปสังเกตกันดูนะฮะ เขาจะพูดประเด็นประชาชนเราก็เท่ากัน ก็ได้ใน message เราไม่ได้ว่า แต่พอมันประกอบรวมกันแล้วมันต่อกันเยอะ การเขียนเพลงมันคือการ อัดทุกอย่างใส่ลงไปใน A กูจะพูดอย่างนี้ แล้วอัดเข้าไปโดยที่ลืมว่าไม่มี space ให้คนฟังอ่ะมันตามมันด้วย
ผมว่าเขาทำได้หมด สำหรับก้าวไกลครับ หมายถึงว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพลงที่ล้ำกับเพลงคือล้ำคือหมายความว่าไม่ได้เป็นเพลงที่เราได้ยินทั่วไปเหมือนพรรคอื่นๆใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่ได้ผมไม่ได้คาดหวังจะต้องฟังเพลงแบบ ล้ำไปกว่า ปกติอยู่ที่ point ของการหาเสียงของเขาครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเพลงองค์กรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะล้ำได้ผมเชื่อว่า ในพรรคเขาอะมี connection กับนักดนตรีดีๆหลายคน แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะหาเสียงตอนนี้เขาโจทย์ในโจทย์เขาที่ต้องหาเสียงคนทุกระดับแต่เพลงจังหวะนี้ผมเข้าใจได้นะครับ
คือพี่นึกออกว่าหนูรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบดันหลาย target หรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีแอนิเมชันหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ไง คือไม่รู้ว่า มันแบบจุดประสงค์ของเขาเขาอยากตัวนี้เขาอาจจะอยากให้คนอื่นที่ไม่ได้เลือกเขา มาดูแล้ว เห็นอาจจะชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไงเพราะว่าคนชอบเขาก็ชอบอยู่แล้วฉันไม่เอา target พวกนี้แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ คนคิดได้หลายอย่าง
ถ้าจะให้คะแนนผมให้ 2.5896 เต็ม 10
ผมให้78ได้ครับ ให้78ได้ ผมให้คะแนนน้องไก่เต้นเยอะเลย
หูอยากให้แยกมากเลยหนูรู้สึกว่าอย่าง production เนี้ยหนูว่าให้ประมาณ7นะแต่ว่าหนูรู้สึกว่า ถ้าให้เอาความชอบของ footage หนูให้แบบ9เลยอะ หนูให้เยอะมากเพราะหนูรู้สึกว่า มันจริงมันปัจจุบัน
เอาใจช่วยสุดแล้ว5แปลว่ายังอยู่ในมาตรฐาน มันไม่แย่ มันไม่ได้แบบโอ้ ไม่ไหวแล้วเงี้ย โอเค เขาปล่อยมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาได้มาตรฐานเราให้เกียรติคนทำงานเนอะเราจะไม่เบมว่าคนทำงานมัน ไม่ต้องเปล่าก็ปล่อยมาแล้วแสดงว่าได้มาตรฐานที่เขาอยากได้งั้นก็ แต่ถ้าส่วนตัวเราอยากได้ sound ที่มัน อะไรกว่านี้ arrangement เยอะกว่านี้
และนี่ก็คือพรรคเพลย์ลิสต์ครับทาง ThairathPlus พรรคก้าวไกลหรือศิลปินที่ชื่อว่าก้าวไกลเพลงนี้ลองไปฟังกันดูอีกสักทีครับว่าคุณจะสนับสนุนเขาไหมคุณจะซื้อเพลงเขาไหมคุณจะไปดูคอนเสิร์ตเขาไหม Subscribe เขาไหมกับศิลปินที่ชื่อว่าก้าวไกลกับเพลงลักษณะแบบนี้ ลองฟังดูครับเพราะว่าการเมืองบทเพลงศิลปะภาพวิดีโอทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกันในบริบทของสังคมอย่างหลีกเลี่ยงกันไม่ได้เพลงนี้ถ้าเราเป็นคนทำเพลงขึ้นมาแล้วเราจะทำเพลงตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ายังไงตอบโจทย์ศิลปะยังไงลองไปดูครับ